สวัสดีด้วยนะครับ คุณกำลังรับชมคุณมิว Channel วันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft 1.6.2 กันนะครับ นี่คือบล็อก clay นะครับ มีอยู่หลายสีนะเขาทำแล้วก็นี่เขาเรียกอะไรวะ ผมเรียกพรมกันแล้วกันนะครับ เป็นพรม ก็ต่อ ถ้าเป็นพรมโอ้ต่อสองชั้นได้ด้วยวะ นะครับ ต่ออย่างเนี้ย ต่อ เช่นคนจะเอาไป ทำประดับตกแต่งบ้านนะครับ ก็ใช้นี้ได้นะครับ มาดูต่อไปเลย อันนี้ มันมีอยู่แล้วนะครับ ผมแค่เอามาตั้งเฉยๆครับ แล้วอันนี้กับอันนี้ นี่น่าจะ ผมยังไม่รู้วิธีใช้นะครับ แต่มันมาใหม่ครับ นี่คือ ไอ เชือกที่ว่าเอาไว้ ผูกกับสัตว์นะครับ เช่นม้า แล้วก็ดาบนะครับ นี่จะเห็นเหมือนกับธรรมดาครับ แต่ไม่ธรรมดาครับ ดูครับ มันจะบวก4นะครับ ดาบนี้ แล้วก็มาดูดาบ หินบวก5กดผิด นี้ก็จะบวก6ส่วนดาบนี้บวก4ครับ ไดมอนด์บวก7นี่คือชุดเกราะของม้านะครับ โอ้โห เจอม้าขณะถ่ายทำอยู่นะครับ สวัสดีหน่อยครับ ไปครับ พาไป นี่สามารถผูกได้หลายตัวเลยนะครับ พาไป ไก่ด้วย ไม้หมดเลย โอ้โห สุดยอดครับ ไปขโมยม้าคนอื่นมานะครับ อาจจะเป็นม้าของชาวบ้านก็ได้นะครับ ผูกให้หมดเลย อยู่นั่นแหละ นี่ครับ ม้า แล้วก็จะมีลาด้วยครับ ลา เดี๋ยว ขึ้นหลังมัน เราต้องขึ้นจนกว่ามันยอมรับนะครับ ถ้าว่ามันเตะเราลงมาแสดงว่า เรายังมันเห็นไหมครับ มัน เตะแล้ว ติดดิเฮ้ย เจ้าจงเป็นของข้า ดูถ้าว่ามันเป็นควันอย่างนี้ครับ แสดงว่ามันไม่ชอบเรา อีกแล้ว รักเลยอะคนนี้ เดี๋ยวครับ ลงก่อน ใส่อาน กดตัว E นะครับ ของผมกดตัว E นะครับ ส่วนของคนอื่นก็ จะเป็นคีย์ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ของผมตัว E วิธีการลงก็กด เนี่ยครับเดี๋ยวขึ้นไปก่อน นี่ครับกดตัวนี้ครับ นั่งยองครับ ของคุณ ส่วนของแต่ละคนก็ ปุ่มอาจจะตั้งไม่เหมือนกันนะครับแต่ของผมตั้งไปที่ตัวชิปนะครับ ครับ ลองใส่อะไรได้บ้างวะ ใส่ กล่องน่าจะใส่ได้ ใส่เข้าไปโอ้โหใส่ได้นะครับ มันเปิดไงวะ นี่เหรอ เก็บ เดี๋ยวกระโดด ไปเบย ก็มันกระโดดไม่พ้นเหรอ แย่กระโดดพ้นแล้ว ลง เจ้าละ มาอยู่ตรงนี้ก่อน ผมนึกว่ากล่องน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทำไมมันถึงเปิดกล่องไม่ได้ เป็นไม่ใช่ม้านะครับเป็นไอ เขาเอาไว้อะไรวะ เอาไว้บรรทุกของนะครับ นี่ครับ ด้านความเร็วก็ต้องเป็น เจ้าม้า เดี๋ยวผมเลือกก่อนนะเอาสีไหน สีดำดีกว่า ม้าพยศดี เท่ดีวะ ม้าทมิฬ เจ้าไม่ชอบข้าเลย แต่ข้าชอบเจ้านะเย่ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลืมเสกอานมา อานม้ามา ใส่เข้าไป ใส่ ตรงชุดเกราะด้วย ชุดไหนดีวะชุดนี้แหละ นี่นะครับก็จะได้อย่างนี้ ยี่ฮ่า ยี่ฮี ไปเลยพวกเฮ้ย ม้าออกไข่ อ้าว เย้ มาบ้านไข่ครับออกไข่มั้ง เอาไป มา เอาผูกไว้ก่อน อ่ะ กินกินไปก่อน ส่วนการรีวิว ยังมีอีกไหมวะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่มีแล้วครับ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ